สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับวันนี้หมอชาติมีข่าวมาแจ้งพี่น้องอสสอสมทั่วประเทศครับ พี่น้องครับ หมอชาติมีรายชื่อสมาชิกที่พ้นสภาพชุดที่หนึ่ง ทับหกสี่นะครับ ชุดนี้นะครับ จะเรียงรายชื่อตามจังหวัดนะครับกอไก่ถึงออ่างเลยนะครับตั้งแต่กระบี่ถึงอุบลราชธานี จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนนะครับ สมาชิกอสสอสมที่มีรายชื่อชุดแรกนี้นะครับชุดที่หนึ่งทับหกสี่หมดสมาชิกภาพแล้วครับจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนนะครับหมอชาติก็มีข่าวมาแจ้งพี่น้องให้ทราบโดยทั่วกันนะครับสำหรับรายชื่อสมาชิกที่พ้นสภาพชุดที่หนึ่งทับหกสี่นะครับหมอชาติก็มีลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับพี่น้องสามารถที่จะดาวน์โหลดไปแจ้งสมาชิกได้เลยนะครับสำหรับในชุดที่หนึ่งทับหกสี่นี้นะครับจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายนะครับจึงแจ้งพี่น้องอสสอสมทราบโดยทั่วกันนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ต่อนะครับตอนนี้หมอชาติมีอยู่สามชุดนะครับจะประกาศไปทีละชุดละชุดนะครับ ตอนนี้ชุดที่หนึ่งทับหกสี่แล้วนะครับสำหรับคลิปต่อไปก็จะเป็นชุดที่สองทับหกสี่และชุดที่สามทับหกสี่เป็นลำดับลำดับไปนะครับพี่น้องก็ลองดาวน์โหลดรายชื่อแล้วก็ไปแจ้งพี่น้องอสสอสมแจ้งสมาชิกในที่ประชุมทราบโดยทั่วกันนะครับว่าหมดสมาชิกภาพนะครับก็จะไม่ได้รับสิทธิสวัสดิการเกี่ยวกับฌกสอสมนะครับพี่น้องครับถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากแชร์ต่อด้วยนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับท่านก็จะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ